ตกหลุมรักเธอเมื่อแรกเจอหัวใจมันเพ้อทำลงละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดเป็นคนลิขิตคือคู่ชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมีวิชาคาถาสะกดใจห้ามมองใครให้รักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมารู้ไหมเธอทำให้ฉันก็วนก็วาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้รู้นั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา